ม
อาการมึงเหมือนคนไม่เคยมีของเล่น
ไอ้เหี้ยกู
ตลอดเวลา
ไม่เล่นนานแล้ว
หน้าไม่อายที่ขายของเล่นทำตัวเหมือนคนไม่เคยมีของเล่น
คิดดู ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีมากๆทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ก็วันนี้ครับอย่างที่เราเล่นกันไปสักพักเมื่อกี้ก็คือวันนี้
มึงอย่าพูดว่าเราเล่นไปสักพักมึงเล่นอยู่คนเดียว
อะไรเนื่องในวาระโอกาสที่มาถ่ายงานกันแล้ว แล้วก็เลยชวนฮ่องเต้ถ่าย PODCAST ดีกว่า
ครับ
เห็นที่บ้านฮ่องเต้เนี่ยมีอันเนี้ย ของเล่นไอ้ Jurassic Park อย่างเงี้ยไดโนเสาร์อะโคตรเยอะ
มีสกอร์ด้วยมีสกอร์ด้วย
มีเพลงเนี่ย เต้นเต้นเต้น
ยัง
นี่ไง มาแล้ว ฟัง
เราเชื่อว่าเด็กยุคแบบว่ายุคเราเนี่ยประมาณ30กว่าๆเนี่ย มันจะมีความหลังกับเรื่องนี้แน่นอน
ใช่
อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยแล้วกันที่เราดูในโรงภาพยนตร์
ใช่แล้วก็ยกขาตึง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 พอหนูเดิน เนี่ย เวลามาบ้านฮ่องเต้แม่งจะทำเพลงเนี้ยแล้วติดหูไป
<laughs> ทุกที
วันสองวัน
แม่งเดินขึ้นห้องนี้ทีไรแม่งแต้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 ทุกที
<laughs>
อ่ะปิดก่อนแล้วกันปิดก่อนแล้วกันปิดก่อนแล้ว
วันนี้ก็เลย
แอนเริ่มทำหน้าด่าแล้วตอนนี้แอนเริ่มไม่พอใจแล้วโอเค
วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาคุยกันเรื่องนี่ดีกว่าไดของเล่นไดโนเสาร์อะ
ของเล่น Jurassic Park เลยแล้วกันเรียกว่าของเล่น Jurassic Park เลยแล้วกัน
ใช่ ใช่ของเล่น Jurassic Park แล้วกันว่าเป็นแบบ PODCAST ที่แบบอย่างที่เราบอกแล้วก็จะหาแบบ ด้านอื่นมาคุยกันบ้างปกติมีแต่งานโป้งงานปั้นเขาก็เป็นเมทัลบิลกับเฮียโชคไป
จ้าจ้า จ้า ครับ
วันนี้เลยเป็นแบบของเล่น Jurassic Park กับฮ่องเต้ดีกว่าจริงๆมันมีเยอะมาก
ครับ คือ จริงๆแล้วของเล่น Jurassic Park เนี่ยเอาหนังเรื่อง Jurassic Park ก่อนละกันมันเป็นไอเดียของมันเป็นหนังสือมาก่อน
อืม อืม
มันเป็นหนังสือมาก่อนที่ Jurassic Park นี่แหละแล้วก็มี detail หลายๆอย่างในเรื่องที่มันโหดร้ายพอสมควรแล้ว
อืม
สปีลเบิร์กก็มาทำปี 1993 ตอนนั้นเป็นปรากฏการณ์เลยว่าในเป็นการเอาคนเล่นกับ
อ่า
CG ที่แบบตอนยุคนั้น CG ก็ยังไม่ได้แบบดีมาก
ใช่ก็
แต่ว่าเรื่องนั้นมัน มี cinematography หรือว่าวิธีการถ่ายทำที่มันทำให้รู้สึกว่า CG มันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ
ใช่
แล้วมันทำให้เด็กอย่างกูที่ชอบไดโนเสาร์มากๆชอบสัตว์ประหลาดมากๆเนี่ยมัน mind blown ไปเลยอ่ะมันแบบ มันช็อกไปเลยอ่ะก็หลังจากนั้นก็มีของเล่นออกมาเนาะของเล่นของมันก็เป็นของเล่นไดโนเสาร์นี่แหละนะฮะในเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็พยายามเลือกตัวเด่นๆในเรื่องออกมาเพื่อทำอะไรเงี้ยแน่นอนเลยว่าคนที่คิดถึง Jurassic Park จะคิดถึง2ตัวแน่นอน1คือ T-Rex
อ่า
นะ เป็นตัวที่แบบว่าเป็นนางเอกเลยที่พูดนางเอกว่าเป็นตัวเมียนะฮะ
อืม อ่าใช่ใช่
แล้วก็อีกตัวนึงคือ Raptor
อ๋อเหรอ
ซึ่งก็เป็น Raptor ซึ่งแบบจะจำได้คือฉากในครัวที่แบบว่าเดินแล้วแบบเอาเล็บตีนเคาะก็คือฉลาดสัสๆเด็กหลบก็มีแล้ว
อ่า ที่มีเด็กแบบหลบหลบกลัวๆอยู่แต่ กูคือตัวนี้ว่ะ
เหรอ
กูนึกถึงกูชอบ
ไม่ต้องจับเยอะอวย
เด็กๆกูชอบรู้สึกว่า
ครับ
คอยาวนี่แม่งคือคอยาวกว่าทีเล็ก
อ๋อใช่มึงดูนั่นใน Land Before Time เนี่ย
ใช่แต่เด็กๆนี่คือจะไม่ค่อยอินกับ แรปเตอร์
เอาเหรอ
แรปเตอร์มันดูว่ากระจอกตัวเล็กสู้ทีเล็กไม่ได้สู้ทีเล็กกับคอยาวไม่ได้
ชอบของใหญ่ๆ
เพราะตัวมันใหญ่ดี
เออใหญ่จริงบาคิโอซอรัสนี่ใหญ่มากเป็นคอยาวพันธุ์ที่ตัวสูงที่สุด
อืม
นะแล้วก็ถ้าเกิดไม่นับยาวนะเพราะยาวมันเป็นอีกพันหนึ่งแต่ว่าถ้าตัวสูงสุดคือบาคิโอซอรัส
อ่า กูไม่ได้ทำ
เออได้ก็ได้
นั่นแหละแล้วอีกอย่างคือตอนเปิดเรื่องมันคือมีไอ้คอยาวเนี่ยโผล่มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเฮียพระเอกแบบ
อันนั้นเป็นฉากที่
ตื้นตื้นตื้น
อัจฉริยะ มากๆเลยของหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันทำให้รู้สึกถึงสเกล
อ่า
ขนาดของร่างกายที่มันไอ้เหี้ยใหญ่ชิบหายแล้วมีแรงสั่นสะเทือนที่แบบขนาดมึงเดินมึงแบบตึงตึง
อ่าใช่
มัน reflect คำว่าไททันอย่างแท้จริง
อืม
มันตัวขนาดใหญ่มากๆแล้วคนก็เป็นตัวกระจอกเหลือเกินอ่ะเหมือนคน against ธรรมชาติอ่ะธรรมชาติมันใหญ่จัด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไดโนเสาร์อย่างที่บอกมี T-Rex แล้วก็มี raptor ที่แบบว่าเด็กมันจะแบบบ้าๆกันเยอะๆนะแล้วก็เลยทำของเล่นออกมาซึ่งของเล่นยุคแรกเนี่ย
อ่า
raptor หน้าตาแบบนี้ ต้องบอกก่อนว่าบริษัทที่ทำของเล่นให้กับ Jurassic Park ภาคแรก
อ่า
คือ Kenner
เคนเนอร์
ถ้าชื่อคุ้นๆกันเลยก็คือคนที่ทำ Star Wars น่ะของเล่น Star Wars
อ๋อไอ้สตาร์วอลแพ็คแพ็คเด๋อเด๋อ
อ่ะบริษัทแรก ยุคนั้นคือแม่งคือ Kenner เป็นตำนานของของเล่นเลยนะฮะแล้วตัวนี้ก็เป็น
ยังอยู่ไหมตอนนี้
ยู
ยัง
ตัวนี้ก็คือ Raptor
เฮ้ยเท่ว่ะไปหน่อยดิ
นะ บิดไม่ กูจะไม่ให้อยู่แตะของเล่นกูเพราะว่ากูรักของเล่นกูแต่แม่งซน เหมือน ควย เหมือนที่ มันเป็นกลไกง่ายๆแบบนี้บีบขาแล้วเป็นสปริงตรงหัวแล้วก็ก้มลงมาอ้าปากซึ่งจริงๆมันทำได้เท่านี้อันนี้เป็นสี original เลยสีที่แบบว่าเป็น raptor ภาคแรก แต่น่าสนใจตรงที่ว่าของเล่น Jurassic Park มันจะมีคำว่า JP ปั๊มอยู่แล้วก็มีเบอร์ขึ้นมาตามตัวของมีโค้ดของมันคือใครที่เล่นของเล่น Jurassic Park จะรู้เลยว่า JP3 คือ Raptor
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
นี่ไง JP03
อ่ะแล้ว JW
Jurassic World
แล้วไม่เห็นมีรหัสเลย
ไม่มีไงเพราะว่านี่คือคนละบริษัททำไง
อ๋อ
มึงต้องค่อยๆฟังไปนี่มันพอดแคสต์ไอ้สัตว์
เยเค เยเค
มึงจะมานั่งโอ๊ยตะพื้ตะพือตะพื้ตะพือพอดแคสต์ค่อยๆฟังก็ฟังตอนขับรถนี่โอเคหลังจาก
ได้ได้
Kenner ทำของเล่นภาคแรกออกมาก็มีหลายตัวนะมีตัวที่แบบว่าเป็นไอเดลโฟซอรัสตัวที่พ่นพิษ
นี่เหรอ
ตัวนั้นแต่ว่าเป็นตัวเล็กอันนี้ของ hasbro กัน
ว้าย
ของ Kenner จะเป็นตัวที่เป็นยางแล้วสามารถปั๊มน้ำเข้าไปแล้วพ่นได้
เฮ้ย
เป็นลูกเล่นของเล่นแบบเก่าๆแบบนั้น
เอกลักษณ์ของเคนเนอร์ในยุคแรกนี่คือจะเป็นแบบมีลูกเล่นเยอะๆกันเลยเหรอ
เรา ก็มีกลไกส่วนใหญ่ลูกเล่นของ Kenner เป็นกลไกของเล่น
เชี่ยเจ๋ง
ซึ่งเจ๋งมาก
ไม่เจ๋งกว่าของเล่นยุคปัจจุบันเยอะเลย
OG มากแล้วก็เราว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เด่นมากคือเขาเรียกกันว่า Red Rex
มีไหม
T-Rex มี Legendary ของเล่น
ขอจำหน่อย
ไม่
เฮ้ยเท่จังวะ
นี่เป็น
ทำไม่ได้อะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ทำได้ก็คือถ้าใส่ถ่านเข้าไปแล้ว
เฮ้ยใส่ถ่าน
เอามา stomping อย่างงี้
อืม
มันจะมีเสียงตึ้งตึ้งอย่างงี้
เราจะต้องใส่ถ่าน
ต้องใส่ถ่านแต่ก็หาออกไว้เพราะตั้งโชว์เดี๋ยวมันเน่า
โห อ๋อคือรู้สึกชอบของเล่นยุคเก่าอย่างไอเคนเนอร์ตัวนี้เพราะว่า มันไม่ต้องมีถ่านไม่ต้องมีอะไรหยิบขึ้นมาแล้วแก๊ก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 แล้วมันก็เล่นได้อะ
เป็นกลไกและเนี้ยอันเนี้ยภาคแรกมันเด่นมากคือมันเป็นยาง ทั้งตัวเลย
อ่า
ลองบีบหางให้บีบหาง
เฮ้ย
เป็นยางนิ่มทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกถึง
เฮีย
texture ของผิวหนังไดโนเสาร์ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้คือแบบ
ประมาณนั้นมันอันนี้มันเป็นแบบอันนี้เป็นยุคหลังๆคือเขาจะทำเป็น 3D render แล้วแต่เนี้ยคือเขาปั้นเลย
พลาสติก เฮ้ยเฮีย
แล้วตัวที่โฆษณาหลัง ของเล่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ที่ว่า ภาพที่โฆษณาอยู่หลังแผงหลังกล่องเนี่ย
อืม
กับตัวจริงที่ออกมาไม่เหมือนกันเลยสัตว์
แรงไม่ตรงปกอ่ะ
ไม่ตรงปกเหี้ยๆตัวเนี้ยคือแบบโอ้โหมึงเอาเหมือนเอาภาพจากหนังมาแปะแต่ตัวจริงออกมาลงสีเหี้ยมากดูดิ
อ่า แสดงว่าในกล่องคือมึงไม่เห็นของข้างในด้วย
อุ้ยไม่เห็นเฮ้ยเห็นแต่ว่าพอออกมาจริงๆอ่ะคือตัวอื่นมันออกมาก่อนเว้ยมันจะปล่อยเป็น
อ่า
wave
อ่า
เหมือนสมัยนี้แหละมันก็คือปล่อยเป็น wave ตัวแรกๆปล่อยตัวเล็กออกมาก่อนเดลโฟซอรัสมีแรปเตอร์ตัวนี้เนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเนี่ยยกขาไปข้างหลังแอ้ได้แอ้
เออเท่เท่
แอ้แล้วมีเสียงด้วยแต่ว่าตอนนี้เอาถ่านออกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเน่า
อ่าโอ้มีเสียงด้วยเท่
มีเสียงด้วย อย่างเงี้ยนะ
เท่ว่ะ
อันนี้เป็นตัวที่ออกมาเป็นไฮไลท์แต่ว่าแม่งไม่ตรงปกเลยทุกคนก็เลยประชดแม่งโดยการเรียกมันว่า
อ่า
Red Rex เพราะแม่งสีแม่งแดงจัด
อ๋อนี่คือที่มา
นี่ตัวนี้นะฮะแล้วก็กลไอ้อย่างนึงที่เขาทำคือเขาจะทำตัวนี้เป็นพลาสติกแข็ง
อ่า
แล้วก็โซนตรงเข่าขึ้นไปเนี่ยเป็นตัวยางนิ่มมันสามารถตั้งได้เว้ย
เฮ้ยเฮีย
คือแม่งตั้งได้เลย
คือทำให้ตั้งได้
ค่อนข้างมั่นคงเลยแล้วประเด็นคือตีนก็เป็นสเกลเหมือนในหนังด้วยคือตีนเล็กแล้วตั้งได้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนั้นนะครับตัวนี้คือ Red Rex
เจ๋งสุด
และอีกอันหนึ่งที่เด่นของ Jurassic Park ยุคนั้นคือมันจะมี เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวนะ มี damage
ๆหึ
มี damage คือ
อะไรคือมี damage
นี่ คนเล่นจะรู้เลยนี่มันจะมีแผล มันจะมีชิ้นเนื้อที่แบบแม่งหลุดได้อะถอดได้แล้วประเด็นคือของเล่นที่ ตกทอดมาถึงยุคนี้ไอ้เหี้ยชิ้นเนี้ยหายทุกตัว
ไม่มีใครเหลือเลย
มันหายเพราะว่าเวลาถอดออกไปปุ๊บมันก็จะเหมือนเศษเหี้ยอะไรก็ไม่รู้วางอยู่ที่พื้นแล้วแม่ก็จะกวาดทิ้งนึกออกปะ
เออ
นั่นแหละของกูก็หายฮะตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ได้มาเป็น
อ๋อนี่คือแผนกำจัด
Baby Rex แล้ววิธีการอ้าปากของเล่นสมัยก่อนง่ายมากดูดิ
บีบเหรอไอ้เหี้ยน่ารัก
อยู่แค่นี้อ้าปาก
เออน่ารักว่ะ
คือทุกอย่างมันแมนนวลมากมันง่ายมากเนี่ย
นึกว่า art toy เอ้ยทีนี้เล่นได้เหรอ
แล้วมึงดูดิเนี่ยมันเสื่อมอะไรมายางอ่ะเพราะนั้นอย่าเล่นเลยนะ
โอเคเอาเก็บไปเลย เอาไหม
นอกจากไดโนเสาร์แล้วมันจะมีเรื่องของยานพาหนะเข้ามา
ยานพาหนะด้วย
ยานพาหนะเข้ามา
โอ
ซึ่งอยู่ไหนวะไอสัตว์
้ อ้าวรถคันนั้นไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกูมีหลายคัน กูซื้อไว้หลายคัน เอาไว้เล่น นี่ครับนี่คือรถ Jurassic Park อันนี้ OG มากคันนี้แพงนะเว้ยแต่กูทำเหมือนมันไม่แพงอะแต่จริงๆไม่แพง
เฮ้ย
มันจะมีจุดที่แบบว่าหลุดได้อะคือคนสมัยก่อนแม่งชอบเล่นก็คือหลุดแม่งหลุด
เฮ้ย ชนแล้วก็
แบบไดโนเสาร์กัดหลุดอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็จะมีพวกปืนซึ่งแม่งหายหมดแหละจริงๆถ้าเกิด
หลุดยังไงวะ
มันจะมีชิ้นมาแปะไงเหมือนแบบยังไม่พัง
อ๋อตรงนี้
มัน damage คล้ายๆกันคอนเซปต์เดียวกัน
โอ้ มีฝุ่นไหมหนังเลยเนี่ย
อันนี้ฝุ่นจริงไอสัตว์
<laughs> นี่ไง
ครับผม
เต้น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 อ๋อ
<coughs> นะโอเคนี่คือจุดเด่นของยุคเคนเนอร์
เอ้ยเจ๋งว่ะ
Jurassic Park สองภาคแรกเป็นเคนเนอร์ทำ
แต่เพียงเจ้าเดียว
เพลงฮะ
แต่เพียงเจ้าเดียวไม่มีคนอื่นทำอ่ะ
สองภาคแรกไง Jurassic Park ภาคแรกกับ The Lost World Jurassic Park
ก็คือเป็นเคนเนอร์ทำอย่างเดียวเลยอ๋อ
เป็นเคนเนอร์ทำแล้วพอมาภาคที่ 3เป็น
อ่า
JP3 ปุ๊บเปลี่ยนเจ้าทำครับ
อืม
เป็น น่าจะถ้าจำไม่ผิดได้เป็น hasbro
อ่า เริ่มเป็นเจ้าที่ หลายๆคนรู้จักในตอนนี้
นี่ Jurassic World JP3 คือนี้ แก๊งนี้ จำได้ไหมว่า JP3 มันคือตัวที่ขายใช้ Netflix อะที่เป็น
อ่า
raptor แบบหน้าตาประหลาดๆเหมือนนกอะเนี่ย
เฮ้ยเฮียน่ารักว่ะ
อันนี้คือ JP3 ก็จะมี raptor หลายๆแบบออกมาก็จะมีมัน คือจะรู้เลยว่าแม่งเนี่ย hasbro ทำจริง hasbro ได้ลิขสิทธิ์การทำ JP3 ไปแล้วก็ทำมาทุเรศมาก
อ่า อ่า
อันนี้ขอด่าเลยถ้าเกิดว่าไปถึง
<laughs>
hasbro ได้ก็จะดีมากคือแม่งทุเรศมาก
สีแม่งทุเรศเลย
นะสีทุเรศหน้าตาก็ปั้นทุเรศกลไกก็ทุเรศนะครับและประเด็นคือแม่งตั้งไม่ได้ มึงดูมันตั้งไม่ได้ นะ ไหนมึงตั้งให้ดูสิไอ้สัตว์ไม่ได้ใช่ไหม
ขอดูหน่อย
ตั้งไม่ได้
นี่คือออกมาจากตัวออกมาหลังตัวนี้หลายปี
หลังตัวนี้หลายปีแล้วมึงดูสกัดเนี่ยงานปั้นแบบคนละเรื่องเลยอันนี้แม่งปั้นแบบเหมือน
ไอ้เหี้ย
sculpture เลยแต่ไอ้เหี้ยนี่คือแบบ เหมือนปั้นให้เสร็จๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นวิวัฒนาการที่ย้อนหลังของเล่นเลยนะ
ใช่ มันกลายเป็นว่าแม่งเอาสีสันฉูดฉาดเข้าไปแล้วแม้แต่คนที่ใช้ก็แม่งก็ใช้หัวคนจากชุดจากของเล่นชุดก่อนๆของแม่งมาใส่ไป
<laughs>
แล้วตั้งชื่อเอาทุเรศไหม
ที่นี่คือที่นี่ฮัสโบ
hasbro ไง
ไอ้เหี้ยมันเหี้ย
สวัสดีก็เหมือนที่ hasbro take over ไอ้ของเล่น Star Wars Kenner ไปแล้วก็เอาไปเขาเรียก
อ่า
reproduction แล้วก็ทำห่วยลงอ่ะ
ใช่ ใช่
นั่นแหละ
นี่แหละฮัสโบชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างดี
ใช่ ครับผมนั่นแหละครับเพราะ hasbro ทำของเล่นเด็กตลอด
อื
มันก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องการทำของเล่นแบบนี้เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือ
ม ใช่
Jurassic Park 3นะฮะซึ่งของเล่นก็ออกมาถั่วถุยประมาณหนึ่ง
ก็คือมีแต่ฮัสโบทำเคนเนอร์ไม่ทำแล้ว
ใช่ตอนนี้ใช่ตอนนี้ hasbro ทำแล้วแล้วก็มาถึง Jurassic World ด้วย Jurassic World นี้ก็ hasbro เหมือนกันครับ
เป็น JW ตรงตูด
ยิ่งระยำหนักเข้าไปอีกครับดูหน้าตาครับ
เอาว่าตอนแรกที่คุยกับมึงยังไม่บอกกูนึกว่าอันเนี้ยคือตัวล้ำแล้วเนี้ยคือตัวง่อยในปีแรก
เห็นว่าเรามันพัฒนาการถอยหลังมันไม่เรียกพัฒนาการมันเรียกเดินถอยหลังคือความใส่ใจในเรื่อง detail มึงดูเล็บ raptor กันละกัน
ๆอืม
เล็บเหมือนหมาเลย ไม่ได้มีความเป็น raptor เลยไอสัตว์ดูดิ ตีนนี่เรียบแป้เสมอกันนี่แล้วดูเขาปั้นนี่ดูนี่
เออ
คนละเรื่องเลยเห็นไหม
แล้วนี่แม่งแบบนี่มันกลายเป็นของเล่นเด็กลงไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แล้วนี่มันแข็งไง articulation ก็ห่วย ไอการวางขาก็ไม่ถูกปากก็แหกเกินไปทุกอย่างมันน่าเกลียดหมด
ๆขากรรไกรหลุด
นี่คือแบบอันนี้คือ raptor 4ตัวที่มีชาลีมีอัลฟามีบลูแล้วก็มีเดลต้า ไม่ใช่แล้วคือมันกลายเป็นว่า
เฮ้ยนี่คือบูเหรอ
นี่บลูครับทุเรศไหมดูสีดิ
ไอ้จริงเอ้ยนี่คือปีล่าสุดเหรอ
ที่จะพูดถึงคือสีนั่นแหละคือทุเรศไหมดูสีดิ
ไอ้เหี้ยนี่คือบูจริงๆเหรอ
ครับนี่คือบลูของ hasbro ครับด่า hasbro ครับด่าพร้อมกันพร้อมกันครับเฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆนะฮะ
เนี่ย นี่กูจะจับของเล่นให้มึงด่าให้โบนี่คุ้ยอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> ถูกต้อง
เฮ้ยนี่คือของเล่นปีล่าสุดเหรอวะ
ใช่แล้ว
อ้าวกูนึกว่าแบบนี่กูนั่ง
มึงจะงงว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมมันห่วยจัง
นี่กูนั่งฟังแล้วกูยังย้อนอยู่เลยเอ้ยเหี้ยแล้วจะเทียบกับตัวที่กูรีวิวกับมึง
แม่งจะเศร้าๆหน่อยแหละเอาจริง
นี่ของเล่นเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งเหมือนงานตั้งโชว์โง่ๆไปเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนของเล่นแถมจากขนมอ่ะ
อ่ะยุคมืดของ hasbro ก็ผ่านไปเมื่อ Jurassic World ภาคแรกผ่านไป นะครับ